สวัสดีครับ ผมโจ้นะครับ วันนี้เนื่องในโอกาสปีใหม่ อยากจะอวยพรพี่ๆน้องๆอินดีมทุกคนเลยนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะครับ ทั้งครอบครัวเลยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคน ถูกหวยนะครับ รวยๆทุกงวดเลย นะครับ และขอให้ทุกคนสำเร็จกับอินดีมนะครับ ตามเป้าหมายนะครับ ก้าวเข้าสู่พันล้านไปด้วยกัน นะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนาทุกประการเลย ก็ ปีหน้านะครับ ก็รับรองขอสัญญาว่าจะเอาสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาฝากทุกคนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีเซอร์ไพรส์เนี่ยต้นปีเลยนะครับ คอยติดตามนะครับ ก็ ที่เหลือก็ อยากให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพนะครับ เพราะว่าปีหน้าเนี่ยคิดว่าโควิดอาจจะมาอีกระลอกนึงนะครับ โอไมครอนก็แต่ว่าใครที่ฉีดวัคซีนแล้วนะครับ ก็อย่าลืมไป booster เข็มสามนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ฉีดนะครับ ก็รีบฉีดซะ นะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนระมัดระวังตัวด้วยนะครับ ก็ ยังไงก็ขอให้เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกท่านนะครับ ก็ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรค ได้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเราก็ test จากสิ่งที่ผ่านๆมานะครับ ขอให้ทุกคนก้าวเข้าสู่พันล้านไปด้วยกันครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ